ปล่อยปอบจากการสะกด ในช่วงหน้าหนาวเช่นนี้ กิจกรรมยอดฮิตของเหล่านักท่องเที่ยวผู้มีเลือดของการผจญภัยข้นคลั่กไหลเวียนอยู่ภายในกายเช่นพวกผม ย่อมหนีไม่พ้นการไปตั้งแคมป์นอนกลางดินกินกลางหญ้าตามอุทยานแห่งชาติขึ้นชื่อต่างๆ ทั้งที่แบบอยู่บนเขา และตามพื้นราบไปจนเลียบตามแม่น้ำสายหลักของจังหวัดนั้นๆ โดยปีนี้เราตกลงกันว่าจะเริ่มทริปที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านก่อน เป็นสถานที่แรก นอนค้างสักคืน แล้วค่อยหาเป้าหมายใหม่ว่าจะไปเที่ยวไหนต่อ ตามคอนเซปต์ The Plan is no Plan ตามบล็อกเกอร์ชื่อดังคนหนึ่ง ที่ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ โดยใช้หลักค่ำไหนนอนนั้น แต่เราไม่ได้ดิบกันขนาดนั้น เพราะยังมีการวางแผนล่วงหน้ากันอยู่บ้าง หลังจากที่ผมกับเพื่อนอีก 3-4 คน ตกลงวันเวลาที่แน่นอนกันแล้ว ที่เหลือคือเตรียมข้าวของใช้ที่คิดว่าจำเป็นในการดำเนินชีวิตเท่านั้น ซึ่งหลักๆก็เป็นพวกเครื่องนอน อาหารการกินเล็กน้อย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นสุรา ซึ่งผมคิดว่าทริปไหนๆก็ต้องมี เพราะเจ้าสิ่งนี้เป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนบรรยากาศลื่นลมของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติวิทยาเช่นนี้ เราออกเดินทางจากจุดรวมพล คือหอพักของผมในเวลา 9 โมงเช้า โดยครั้งนี้เราจะไปกัน 4 คน มีผม ไอ้เดี่ยว ไอ้ก้าว และไอ้นุก ซึ่งแต่ละคนจะมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเก่าๆ ที่เก๋าไม่แพ้รถราคาแพง แบกหามของใช้ทุกอย่างจนหนักเป็น100 กิโล แต่เครื่องก็ยังวิ่งนิ่งสบายไม่กระตุกงอแง ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง ที่สุดเราก็มาถึงอุทยานที่ว่า บรรยากาศที่แม้แดดจะแรง แต่กลับไร้ซึ่งความร้อนอบอ้าว มันช่างเป็นอะไรที่วิเศษอย่างยิ่ง ร่างกายและจิตใจที่เหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งปี กำลังได้รับการซ่อมแซมทีละน้อยในขณะนี้ ตกปลากันหน่อยดีไหมพวก ไอ้ก้าวเอ่ยถามหลังจากจัดการกางเต็นท์ไปเรียบร้อย แน่นอนว่าข้อเสนอของมันได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม จะมีอะไรดีไปกว่า การนั่งนิ่งๆ มองบรรยากาศและคอยฟังเสียงกระพวนที่หนีบติดปลายเบ็ด สั่นไหวเมื่อปลากินเหยื่ออีกเล่าในยามนี้ เบ็ดฝรั่งสี่หลังวางห่างกันพอสมควร พวกเรานั่งรอเวลาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ยื่นต้นริมฝั่งน้ำ สุราสียี่ห้อดัง ราคาจับต้องได้ถูกเปิดและวนจิบกันเพียวๆ โดยไม่มีมิกเซอร์ ความสนุกสนานที่เน้นการกินบรรยากาศหาใช่ของหรูหราราคาแพงไม่ มันทำให้รู้สึกว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นมันช่างมีความหมายเสียเหลือเกิน กุ้งกิ้ง เสียงกระพวนดังเบาๆ ไอ้ก้าวตาโตเพราะมองเห็นว่าคันเบ็ดของมันสั่นไหวและโน้มลง เป็นสัญญาณว่าปลาตัวไม่ใช่น้อยกำลังดิ้นดุกดิกใต้ผืนน้ำเพื่อเป็นอิสระจากพันธนาการของเบ็ดที่เกี่ยวเหงือกมันอยู่ ไอ้ก้าววิ่งถลาลงไปยกเบ็ดขึ้นและกระตุกอย่างแรง กระตุกไปก็สาวลอกไปมือเป็นระวิง ปลาก็พร่ำตะโกนลั่นว่าตัวใหญ่แน่ เย็นนี้กับแก้รับรองเด็ดดวง ไม่แพ้กับข้าวแพงๆในร้านอาหารดัง ทุกคนต่างก็ช่วยลุ้นว่าปลาอะไรกันหนอจะติดเบ็ดขึ้นมา ไอ้ก้าวก็ตั้งหน้าตั้งตาสาวล่อไม่หยุด และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เมื่อไอ้ก้าวกระตุกคันเบ็ดสุดแรง กระชากเอาบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาจากน้ำ
อะไรของมึงวะ นั่นมันใช่ปลาที่ไหน
ไอ้เดี่ยวร้องบอกพร้อมหัวเราะ เมื่อเห็นว่าสิ่งที่ติดเบ็ดของไอ้ก้าวขึ้นมานั้น มันเป็นโกศใส่กระดูกทองเหลืองหม่นๆแม้พวกเราจะเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน แต่พอได้เห็นอะไรแบบนี้ มันก็ต้องมีผวากันบ้าง เพราะลักษณะของโกศที่ว่ามันไม่เหมือนที่พวกเราเคยเห็นมาก่อน นอกจากตัวโกศที่เป็นทองเหลืองซึ่งดำหม่นเพราะแช่น้ำเป็นเวลานานแล้ว ลวดลายอักขระเลขยันต์ที่ขีดเขียนทับลงไป แม้จะเห็นลางๆแต่ก็ยังรู้ได้ มันทำให้ขนลุกแปลกๆไหนจะเศษผ้าเก่าๆที่มัดเอาไว้นั่นอีกเล่า หากพิจารณาดีๆมันคือเศษผ้าเหลืองของพระภิกษุไม่ผิดแน่ โกศกระดูกคนตายธรรมดาธรรมดาที่ไหน จะมีการสะกดเอาไว้2ชั้น3ชั้นแบบนี้ ของแม่นาคหรือเปล่าวะ ไอ้เดี่ยวถามเสียงตื่น แม่นาคบ้านป้ามึงน่ะสิ นี่มันอุตรดิตถ์เขาจะหอกสังขารมาทำไมที่นี่ ไอ้นุกบอกพร้อมกับหยิบโกศนั้นขึ้นมาพิจารณา และยังไม่ทันที่จะได้พูดคุยอะไรกันไปมากกว่านั้น ไอ้นุกดึงผ้าออกและเปิดฝาทันที พวกเราทุกคนร้องเสียงหลงดังลั่น พร้อมๆกับที่มันเทโกศคว่ำหัวลง แทนที่เราจะพบเศษกระดูกเศษขี้เถ้าเปียกน้ำหลุดออกมา แต่กลับเป็นห่อผ้าเล็กๆขนาดเท่าหัวแม่มือกับไข่ไก่ ที่พอกระทบกับพื้นแตกออกก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นไข่เน่าแน่นอนผมมั่นใจว่าไม่กลิ่นศพเหม็นเน่าชัดๆเราสี่คนวงแตกทันที ต่างคนต่างหันหน้าหนีอ้วกแตกคนละทิศคนละทาง ไอ้เชี่ยเอ้ยกลับลงไปในน้ำเลยมึง ไอ้นุกเดินกลับไปเตะใส่โกศนั้นจนกระเด็นลงน้ำไป พวกเราตัดสินใจเก็บเบ็ดเดินกลับที่พัก งานก่อยแล้วสำหรับการนั่งตกปลาให้สบายอารมณ์ แน่นอนความหงุดหงิดความตกใจของพวกเราถูกสุราลดร้อนแรงชำระล้างจนหายไปหมดสิ้น นั่งดื่มนั่งกินร้องเพลงสังสรรค์เฮฮากันจนกระทั่งตะวันตกดิน แน่นอนว่าพวกเราย่อมอยู่ในอาการเมามาในระดับหนึ่ง กับแกล้มคือเนื้อย่าง หากใครเคยไปออกแคมป์แบบนี้จะเข้าใจดีว่า เนื้อวัวย่างร้อนๆกับสุราเค็มๆท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเหน็บมันเข้ากันขนาดไหน แต่ตอนนั้นดูท่าจะมีเพื่อนคนดึงอร่อยอร่อยกับการกินเกินหน้าเกินตาไปหน่อย ไอ้นุกคว้าเอาเนื้อย่างสุกๆดิบๆเข้าปากเคี้ยวหยับๆจนกระทั่งไอ้เดี่ยวซึ่งรับหน้าที่เป็นพ่อครัวย่างไม่ทัน มือซ้ายคว้าเนื้อย่างเข้าปากเคี้ยว มือขวากระดกเหล้าตาม ไอ้นุกทำกิริยาแบบนั้นราวกับเป็นเครื่องจักรไม่พูดไม่จากับใครเลย พวกเราก็เพียงแต่คิดว่ามันคงหิว ถ้าไม่ใช่ว่ามันหันไปหยิบเอาเนื้อแดงๆบนตะแกรงย่างมากินหน้าตาเฉย ไอ้นุกไอ้ห่ามันยังไม่สุก ไอ้เดี่ยวหันไปว่าให้และกระชากเนื้อก้อนนั้นออกจากมือเพื่อนพลางหัวเราะขบขัน แต่นุกแย่งกลับเอายัดใส่ปากเคี้ยวตุยๆพลางทำท่าทางขู่ไอ้เดี่ยวเหมือนหมาหวงข้าว เห็นแบบนั้นไอ้เดี่ยวก็นึกว่าเพื่อนหยอกมัน จึงหยอกกลับแบบถึงพริกถึงขิงยิ่งกว่า มันตบกระบาลไอ้นุกอย่างแรงจนหน้าคว่ำ พวกเราต่างก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่ไม่ใช่กับไอ้นุก มันเงยหน้าขึ้นมาได้ ก็คว้ามับเข้าที่คอของไอ้เดี่ยว แล้วบีบอย่างแรง ทีแรกผมและก้าวนึกว่ามันหยอกกันเล่น จึงได้หัวเราะเสียงสนุกสนาน แต่หน้าตาของไอ้เดี่ยวเริ่มแดงและม่วงเข้าทุกที อีกทั้งท่าทางของไอ้นุกก็ดูแปลกไปเรื่อยๆ มันกัดกรามกรอด ขบเคี้ยวฟัน ออกแรงบีบคอไอ้เดี่ยวเอาเป็นเอาตาย เฮ้ย ไอ้นุก พอได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเดียวก็ได้ตายห่าเอาจริงๆหรอกมึง ผมลุกไปห้าม เพราะเห็นท่าไม่ดี มันชักจะเลยเถิด แต่ก็ต้องกระเด็นหงายท้อง เพราะไอ้นุกมันยกเท้าถีบเข้าเต็มพุงกะทิ โดยไม่ให้ตั้งตัว ผมทั้งจุกทั้งโมโห เพราะเล่นแบบนี้มันเกินไป พอเงยหน้าขึ้นก็ต้องสะดุ้งวาบเมื่อเห็นว่าที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่นุกเพื่อนผม มันเป็นใครก็ไม่รู้ ผมไม่เคยเห็นหน้า เสื้อผ้าหน้าผมมันดูไม่ใช่คนแถวนี้ ที่ผมเห็นนั้นคือ ผู้หญิงแก่หลังงุ้มร่างผอมเก้ง เส้นผมขาวเทา ทั้งหัวก้าวขึ้นเป็นปลุ้มไว้ด้านหลังศีรษะ ชุดที่ใส่ก็เป็นสีดำทั้งชุด แต่ใบหน้ากลับไม่สามารถมองเห็นได้ มันมืดเป็นเงาดำสนิท แต่ก็เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น มันก็กลับมาเป็นไอ้นุกแบบเดิม ในขณะเดียวกัน ไอ้เดี่ยวที่เมื่อครู่ดิ้นรนต่อสู้สุดฤทธิ์ก็เริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แขนทั้งสองข้างตกลงข้างลำตัว ตาเบิกโผ หน้ามันเริ่มเขียวคล้ำขึ้นจนน่ากลัว ไอ้ก้าวพุ่งเข้าไปช่วยแกะ แต่ไม่สำเร็จ ถูกผลักกระเด็นออกมาเหมือนผม แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงลั่น กรอบ เหมือนกระดูกหัก ดังจนเราสองคนต้องสะดุ้ง ใจผมนี้คิดว่าไอ้เดี่ยวคงไปแล้ว ไอ้นุกกลายเป็นฆาตกรฆ่าคนตายแน่ๆ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือ แขนของไอ้นุกข้างที่บีบเค้นคอของไอ้เดี่ยวหักผิดรูป ส่วนตัวของไอ้เดี่ยวยืนงงเงยเหมือนคนไม่ได้สติ ครู่เดียวมันก็ทิ้งตัวลงคานสี่ขาไปมากับพื้น ปากก็ทำท่าแยกเขี้ยว และคางฮือฮาเหมือนสัตว์อะไรสักอย่าง ไอ้นุกที่ตอนนี้ก็อยู่ในอาการโมโหโกธาเหมือนกัน ผู้ข้อหาหมายจะทำร้าย แต่ยังช้ากว่าไอ้เดี่ยวที่กระโจนสวนเข้าไป ทั้งสองคนชนกัน แล้วต่างคนก็ต่างกระเด็นไปคนละทาง นอนนิ่งไม่ไหวติง ผมแยกไปดูไอ้นุก ส่วนไอ้ก้าววิ่งไปดูไอ้เดี่ยว ทั้งคู่อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกันเลย คือ นอนหลับตาไม่รับไม่รู้อะไรทั้งนั้น ที่สำคัญ แขนของไอ้นุกที่ผมเห็นว่าหักเพราะไอ้เดี่ยวจับบิด กลับอยู่ในสภาพปกติดีทุกอย่าง กำลังจะให้ไอ้ก้าวไปตามคนอื่นมาช่วย ก็พอดีกับที่ไอ้นุกมันลืมตาตื่นขึ้น ผมยังไม่ทันได้ถามอะไร มันก็ดีดตัวโก่งคออ้วก ทั้งเหล้าทั้งเนื้อที่มาสวาปามเข้าไปตั้งแต่หัวค่ำ ออกมาจนหมดไส้หมดพุง ฝ่ายไอ้เดียวก็บิดกายไปมา ร้องครวญครางว่าเมื่อยขบเหลือเกิน กูจำอะไรไม่ได้ตั้งแต่เราเดินกลับมาถึงนี่แล้ว ไอ้นุกบอกหลังจากที่อาการมันดีขึ้นแล้ว ส่วนตัวไอ้เดี่ยวยังคงนอนทำตาแบ๊ว บางครั้งแสดงสีหน้าเหยเก เมื่อบิดตัวคลายเมื่อย ยังไงวะ กูไม่เห็นเข้าใจ ผมถาม ไอ้นุกเล่าว่า พอพวกเราเก็บของและเดินกลับมายังแคมป์พัก ระหว่างทางมันรู้สึกว่ามีคนเดินตามมาตลอด ด้วยความสงสัยจึงหันกลับไปดู เห็นว่าเป็นคนแก่คนหนึ่งเดินตามอยู่ไม่ห่าง อีกทั้งยังจ้องเขม็งมาทางพวกเราด้วยสายตาดุดัน และยังเลีย ขอบปากแผลบๆอยู่ตลอด มันกำลังจะเอ่ยปากถามว่าเป็นใคร มีธุระอะไรหรือเปล่า คนแก่คนนั้นก็พุ่งเข้าชนมันอย่างแรง และมันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ส่วนทางของไอ้เดี่ยวบอกว่าตอนที่มันถูกไอ้นุกบีบคออยู่นั้น ไอ้นุกพูดกับมันด้วยบอกว่าหิว จะกินอย่ามาเสือก ถ้าเสือกจะกินพวกเราแทน แหกอกแหวกท้องกินตับไตไส้พุงให้หมด เท่านั้นยังไม่พอ หน้าไอ้นุกก็เปลี่ยนไปด้วย กลายเป็น หน้าที่มีรอยเหี่ยวย่น ดวงตาดำสนิทน่ากลัว ดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนแน่ๆ มันกลัวมากและรู้สึกว่ากำลังจะตาย เพราะหายใจไม่ออก จู่ๆก็รู้สึกว่า ได้ยินเสือร้องคำรามในหัว แล้วมันก็ควบคุมอะไรตัวเองไม่ได้อีกเลย ผมก็ได้แต่นั่งแปลกใจ ปนขนหัวลุกว่า เพราะถ้าผมจำไม่ผิด ตลอดเวลาที่ไอ้นุกมันอาละวาด มันไม่ได้ปริปากพูดสิ่งใดเลย อีกทั้งเสียงเสือที่ไอ้เดี่ยวว่า ทั้งผมและไอ้ก้าวไม่มีใครได้ยินเลยสักคน เรานั่งคุยกันอยู่แบบนั้นจนเช้า พอเห็นแสงดวงตะวัน ผมกับไอ้ก้าวจึงย้อนกลับไปดูตรงที่เราตกปลา และได้ไปดูโกดเมื่อวาน เพื่อให้หายข้องใจ แต่เมื่อไปถึง ฝาโกดเศษผ้าและเปลือกไข่เน่า ที่ผมจำได้ว่ามันยังกองอยู่ที่พื้นกลับหายไปแล้ว อีกทั้ง ข้าวไข่เน่าและห่อผ้าเล็กๆนั้นก็หายไปด้วย จะว่าน้ำขึ้นเมื่อตอนกลางดึกก็เป็นไปไม่ได้ เพราะรอยของน้ำมันมาไม่ถึงตำแหน่งของต้นไม้ที่เรานั่งพักกันเมื่อวาน แน่แล้วว่า เรื่องที่พวกเราเจอคงไม่ใช่เพราะไอ้นุกกับไอ้เดี่ยวมันเกิดคลุ้มคลั่งทะเลาะกันเอง แต่น่าจะมาจากสิ่งลี้ลับบางอย่างที่ไอ้นุกเผลอไปปลดปล่อยมันออกมา ส่วนของไอ้เดี่ยวนั้น ผมก็ไม่กล้าฟันธงว่ามันคืออะไร แต่มันเปิดเสื้อให้ดูว่า กลางหลังมีรอยสักรูปเสือ ดูน่าเกรงขามอยู่เหมือนกัน สาย พวกเราจัดการเก็บข้าวของและออกจากอุทยาน แต่ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ เพราะทุกคนยังอยู่ในอาการหวาดผวา ทางผ่านกลับเข้าตัวเมือง มีวัดกี่วัดพวกเราแวะหมด ทำบุญไหว้พระ กะว่าเอาบารมีพระพุทธคุณเข้าข่ม ขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่อาจตามมาก่อกวนพวกเราภายหลังได้ ไอ้เดี่ยวแนะนำว่า มันรู้จักผู้เฒ่าคนหนึ่งที่มีวิชาอาคมพอสมควร และยังเป็นคนที่สักเสือที่กลางหลังให้มัน เราเดินทางไปบ้านแกเพื่อให้อาบน้ำมนต์ผูกข้อต่อแขนให้ และสิ่งที่ทำให้พวกเราขนหัวลุกกันก็คือ ผู้เฒ่าที่เดี่ยวเคารพคนนั้น แกทักมาว่า พวกเราไปปล่อยสิ่งดำมืดที่เขาสะกดมันไว้นานปีออกมาจริงๆ เว็บแรก ผมนึกไปถึงโกศกระดูกที่มีห่อผ้าเล็กๆบรรจุไว้ด้านในอันนั้น แสดงว่าสิ่งที่ผมคาดไว้มันตรงทุกอย่าง เพราะความคะนองทำให้เราเกือบพาตัวเองไปตายจริงๆ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ